ผีตานี ผีตานี เอ้ย ใช่เลยใช่เลยพี่เอ๋ยใช่เลย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้เนี่ยต้องขอบคุณนะครับต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมผมนะก็คือวันนี้เนี่ยผมนะครับจะไม่วิ่งเข้าหานะครับผมจะซูมให้ทุกๆท่านเนี่ยได้ดู สู้ๆนะน้องครับขอบคุณครับ ก็โอเคครับพี่วินเพื่อนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปด้านในกันนะครับ Let's go เรา โอ้โหไฟฉายผมนี่มองแม่งแย้งตา เจ็บตามากเลย มาพี่วินเพื่อนมามา เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะพี่เพื่อน เราจะลอง โอเค ไฟฉายมันจะสว่างขึ้นมาหน่อยนะครับ โอ้โห แป๊บนึงนะ คุณพี่ตานีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ ปกติเรามาเนี่ยเราจะเจอกันก่อนนี้นะครับ โอ้โหขนลุกว่ะพี่วินเพื่อน ไม่รู้เป็นไร ขนลุกว่ะ เห็นไหม ขนลุกว่ะ สวัสดีน้องเบิร์ดสวัสดีครับ โอ้ย พี่วินเพื่อนยังไม่ทันถึงไหนเลย เจอไหม เจอไหม เจอกันไหมน่ะ เหมือนจะใช่นะ เหมือนจะใช่นะ ผมสบายเขียวเลยนะ เจอไหมครับ มีใครเจอบ้าง ผีตานี ผีตานี เอ้ย ใช่เลยใช่เลยพี่เอ๋ยใช่เลย ซูมนานๆซูมอยู่ครับพี่สุดแล้ว มันค่อยๆหายแล้วครับ มันค่อยๆหายแล้ว มันค่อยๆหายแล้วครับพี่วินเพื่อน เห็นไหมมันเริ่มจะไปหลังกล้วยแล้วนะ ดูเท้าไม่มีเท้าพี่ มันไม่มีเท้า เดินเข้าไปเลยผมกลัวมันจะหายตัวได้ดิพี่ เดินเข้าไปเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย พี่ครับ เมื่อกี้ผมปรับไฟฉายแป๊บเดียว หายเลย ก่อนนี้ก็ไม่มี เฮ้ย โทษนะพี่วินด้วยเมื่อกี้ผมปรับไฟฉายแป๊บเดียวอ่ะ หายเลย ชัดเจนน่ากลัวเอ้ยผมมาคนเดียวด้วยพี่เอ้ย มันไปไหนแล้ววะไม่ใช่อยู่หลังผมนะ ฮะ ชัดจนน่ากลัวครับพี่ ชัดมาก หายไปแล้วหายไวมากเลยอะ หายไวมากพี่ สวัสดีจ้า ปรับไฟฉายเลยปรับแป๊บเดียวพี่เนี่ยผมปรับแล้วตอนเนี้ย ปรับแล้ว เฮ้ย มีใครได้ยินเสียงมั่ง มีใครได้ยินเสียงเหมือนผมได้ยินมั่ง เฮ้ย สวัสดีแชร์แล้วจ้าขอบคุณครับพี่ เฮ้ย กอกล้วยดิ้นละดูดิ มันมีดิ้นแล้วมันมีดิ้นแล้วเมื่อกี้มันดิ้น เมื่อกี้กอกล้วยดิ้นครับพี่วินเพื่อน ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เอากล้องส่องไว้เฮ้ยน่ะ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 ใบอื่นไม่ดิ้นอ่ะ ใบอื่นไม่ดิ้น ใบอื่นไม่ดิ้นอ่ะพี่เอ้ย เฮ้ย ใจเย็นนะ ใจเย็นนะพี่ ผมนี่ไม่ได้ส่องทางเดินเลยต้อง โอ้โหอันตรายมาก ไม่ได้ส่องทางเดินเลย ชัดเลยพี่เอ๋ย สบายเขียวผมนั่นน่ะ ผมนั่นไง เจอผมกันไหม ชัดไหมพี่ ชัดไหมครับ ชัดไหมน่ะ โอ้โหพี่มีผมชัดมากเลย โอ้โหพี่เอ๋ย ชัดไหม อุ้ย ชัดไหม เหมือนมันจะค่อยๆหายไปเองนะครับน่ะน่ะ เราลองเข้าไปดูกัน ไม่มี ไม่มี มันไม่มี เมื่อกี้ระยะจูบเองนะผมยืนอยู่ตรงนั้นเอง ผมยืนโคตรใกล้มันเลย คือเมื่อกี้ระยะจูบเลยพี่เอ้ยหายแม่งไวมาก คือผมไม่กล้าเล่นเลยอะนางตานีนี่ผมไม่กล้าเล่น เลยผมได้จะถ่าย มามามาเราจะหาดูอีกรอบหนึ่ง โหพี่โคตรหลอนเลย ชัดเจนมากใช่พี่ผมก็เจอชัดมากเลย ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วผมต้องซูมกล้องตลอดเลยเดี๋ยวคนอื่นจะเวียนหัวนะครับเวลาซูมกล้องอะ แล้วสายไปสายมามันจะเวียนหัวนะครับ เฮ้ย อะไรวะ อะไรตรงกอนั้นอ่ะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไง นั่นไง นั่นไง เจอกันไหม เจอกันไหม เจอไหม เจอไหมน่ะ เจอไหมพี่เฮ้ยหาย หายแล้วเว้ย ไหนวะ อุ้ยผมลืมปรับกล้องอะพอมันซูมแล้วมันจะเวียนหัวพี่มันซูมแล้วมันจะเวียนหัวขออภัยมันหายเว้ย มันหายเว้ย ผมวิ่งมาระยะจูบเลย เห็นผมใช่พี่ผมก็เจอ ระยะจูบเลยนะ ระยะจูบเลยเมื่อกี้ มันหายไปไหนอะ เมื่อกี้ผมยืนอยู่แค่ตรงนี้เอง เนี่ยผมยืนอยู่ตรงเนี้ยพี่แล้วผมก็ซูมอยู่นั้นน่ะ มันหายไปไหน เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวมากพี่ ผมแทบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนู่นนู่นนู่นใบกล้วยดิ้นนู่น เจอไหม ดิ้นอยู่ใบเดียวพี่ ดิ้นอยู่ใบเดียวครับตอนนี้ น่ะน่ะเจอไหมมันดิ้นอยู่ เจอไหม เดี๋ยวปรับกล้องก่อนเดี๋ยวมันจะมึนหัวเอานะครับกล้องมันส่ายไปส่ายมา มันจะเวียนหัวนะพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ผมพยายามจะไม่ส่ายกล้องมากนะครับ โอเคพี่ลองส่องกล้องนิ่งๆคอยดูมันจะไปทางไหน มันหายพี่มันหายเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไปกอนู้นแล้วเว้ย น่ะเจอไหม สั่นกอนู้นแล้ว เฮ้ยมีผมว่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูใกล้ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นไง เจอไหม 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 ซูมใกล้สุดแล้วครับพี่ เจอไหมน่ะ เจอผมมันไหมครับ เจอนางตานีไหม เจอไหม เจอไหม เจอ เนี่ยเขาบอกให้ผมยืน ส่องไปนิ่งๆนะครับดูว่ามันจะไปทางไหน แล้วมันก็หาย เจอไหม มันหาย มันหายเองพี่ เห็นจะเห็น แอบมอง คือโคตรน่ากลัวผมไม่อยากจะตะโกนดังเท่าไหร่ แม่งน่ากลัวมากพี่เพื่อน คือโคตรหลอนเลยอ่ะ ผมไม่เคยคิดเลยนะว่าจะเจอกับตัวเอง หายไปไหนเราก็ไม่รู้ เมื่อกี้เจออยู่ก่อนนะพี่เพื่อนเนี่ย หายไปเลย เฮ้ย กอกล้วยดิ กอไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น่ะน่ะน่ะกอกล้วยมันดิ้นเจอกันไหม เจอเมื่อกี้ไหม เจอกอกล้วยดิ้นไหมพี่เพื่อน วิแล้วผมอะไรวะน่ะ เฮ้ย มันมานี่ไวจังวะผมยังมาแม่งเมื่อกี้เอง น่ะน่ะ น่ะ หายไปแล้ว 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 อุ้ยไฟฉายหลอนแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ทำทำอะไรเลยพี่เพื่อนเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น หลอนแค่คนก็พอแล้ว แม่ตานีครับ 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 มี เอฟ ซี นะครับหลายจังหวัดมากนะครับอยากได้หวยจากแม่ตานีนะ แม่ตานีครับผมขอโชคลาภจากแม่ตานีสักครั้งหนึ่งจะได้ไหมครับ นะ ถ้าได้เนี่ยแม่ตานีนะครับช่วยส่งเสียงหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ เอฟ ซี เขาอยากได้โชคลาภจากแม่ตานีนะครับ เฮ้ย ไปสั่นแถวนู้นเหรอ เหมือนจะมีเสียงอะไรไม่รู้จุบจับจุบจับ เฮ้ยเจอไหมเจอไหมน่ะ เจอไหมครับ เจอไหมครับ เจอไหมครับซูมสุดแล้วครับพี่พี่เพื่อน เจอไหมพี่ น่ะกอกล้วยดิ้น นะนะ นะ เหมือนแม่ตานีแกจะให้โชคลาภกับเรานะ ไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไร นะครับ เดี๋ยวเวลาซูมจับกล้องกล้องมันไม่มีการสั่นพี่มันสั่นไปเองนะครับ คือขากล้องมันไม่ได้มาตรฐานนะครับ มันสั่นไปเองครับพี่ แม่ตานีครับ หายไปแล้วอะ หลอนมาก มาคนเดียวโคตรหลอนเลย สะดุดจัง โอ้ยพี่เน็ตผมหมดหรือเปล่าวะ เฮ้ย เสียงอะไรกระโดดวะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรกระโดดไม่รู้ดังตบเลย นั่นน่ะเขย่าอีกแล้ว เขาอาศัยอยู่ในต้นกล้วยใช่ไหมพี่วินเพื่อน แม่ตานีอาศัยอยู่ในต้นกล้วยใช่ไหมครับ แต่ที่ผมรู้รู้มาเนี่ยใช่นะ มีตำราบอกว่าแกเนี่ยอาศัยอยู่ในต้นกล้วยนะครับ มันจะเป็นต้นเดียวนะครับ ที่ต้นขึ้นมาแปลกๆนะ แล้วแปลกต้นแปลกๆนั้นผมก็เคยเจอแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันถูกโค่นไปแล้ว นะครับ พี่วินเพื่อน เมื่อกี้ก่อนเนี่ยมันสั่น เมื่อกี้ก่อนนี้มันสั่น แม่ตานีครับ แม่ตานีครับ อย่าเพิ่งออกนะ อยู่เป็นเพื่อนผมก่อนนะขนลุกอีกแล้ว ขนลุกอีกแล้ว คือโคตรหลอนเลยตอนนี้ ไม่รู้จะทำตัวยังไงแล้วหลอนมาก หลอนมากตอนนี้ ไม่รู้ว่าแม่ตานีไปไหนแล้ว ใช่จ้ะครับพี่ น่ากลัวมากครับ น่ากลัวมากพี่ ไม่รู้ว่าแม่ตานีไปไหนแล้ว ตั้งกล้องค่ะ คือตอนนี้เหมือนแม่ตานีแกจะไม่ปรากฏตัวแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ ถ้าผมขอหกตัวเอารางวัลที่หนึ่งได้นี่ โอ้โห สุดยอดเลยนะพี่ ซึ่งสำหรับไลฟ์เนี้ยเนี่ยผมจะขอตัวออกนอกพื้นที่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนแม่ตานีนะครับ จะไม่ปรากฏตัวให้ผมเห็นแล้วนะ แล้วจะแกไม่ส่งเสียงอะไรมาเลยนะครับ ก็โอเคครับพี่เพื่อนๆยังไงผมขอออกนอกพื้นที่ก่อน